อ่าหลอกกระติบข้าวอ่า อ่าเอาไงดี เอาไงดีอ่าเอาน่ะกลัวอ่ากลัวกลัว อ่ากระติบหลบลมโดนขยับกลัวอ่า อ่า อ่า เอาไงเนี่ยเอาไงดีอ่ะ เอาไงดีอ่ะ เอาไงดีอ่ะเอาไงดีอ่ะลองดูเชิญเอาไงดีอ่ะ เอาไงดีอ่ะวนแล้ววนแล้วอ่า เอาไงดีกระติบข้าวเนี่ยอ่า อ่ากระติบนึ่งข้าวเหนียวอ่า อ่าหลอนนะ อ่าหลอนหลอนหลอนนะกลัวอ่าอ่า หลอนนะ อ่านั่นน่ะหูตั้งหูตั้งโอ้ขนพองขนพอง โอ้ขนพองขนพอง อ่า หลอนน่ะขนพองอ่า อ่าเอาไงเอาไงกันโอ้ขนตั้งโอ้ขนตั้ง โอ้หนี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  บอกอีกอ่ะ เอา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 ไงดีโอ้คนตั้ง ท่าท่า เอาไง เอาไง ดูดิ ดูดิฟังดูดิเอาไง ดูดิดูดิเนี่ย เอาไง เอาไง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  ไม่แน่ใจเอาไง เอาดีเอาดีดูดิเอาเอาเล็งให้ดี เล็งดิเอาเล็งนี้ เล็งดีเอาไงยืดดูยืดดูดูดิยังไง เอาไงเอาไงเข้าไปดูดิเข้าไปดูดิ เอาไงเอาไงเอาไง เอาไง เอาไงดูดิเข้าไปดูดิ เล็งดิวนดิเอาไง วนดิเอาไงเอาเอาดิเฮ้ย เอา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  เอามีอะไรไหมเนี่ยเออ มีอะไรไหมเนี่ยตรงอ่ะ โอ้กลัวไม่ใช่เรื่อง เอาอ่าไม่มีอะไร โอ้มั่วซั่ว หมดแล้วไม่มีอะไร ไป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 เข้าป่า มา โอ้เร็วมา มา ฮะ ไม่กระโดด ไม่กระโดดมันพันหน้าแล้ว ไม่ครับบ้าพลังเยอะบ้าพลังเยอะบ้าพลังเยอะ พอ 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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอไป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 เข้าบ้านไป เข้าบ้านเข้าบ้านเออเข้าบ้านไปไปไป เข้าบ้านไปเข้าบ้านมา เข้าเออ พอ